น้ำท่วมทุ่ง
ผักบุ้งหลงเหลง
ผักบุ้งไฟแดง รักวัวให้ผูก
แล้วลูกให้ตี
ให้ตังตำน้ำพริก
ละลายแม่น้ำ
เผ็ดจัง
ไอ้บ้าเนี่ยมันนึกจะพูดอะไรมันก็พูดคำพังเพยพ่อมันเป็นแบบนี้เหรอ
ปลาหมอตายเพราะ
ปาก
ค้อนทุบหัว
นั่น
โลกทั้งใบ
ให้นายคนเดียว
เป็นวงกลม ช้างตายทั้งตัว
เอาใบบัวไปปิด
เหม็นจัง วัวหาย
ล้อมคอก
แจ้งตำรวจ2 คูณ 3
2 2 3 6
ถูก
เอาถูก <laughs> ขอโทษหยิบผิดนะฮะ
ตีนบริคันนอดไปเด้อ2 คูณ 2ยกกำลัง2บวก5วงเล็บปิด square root 3จงหาค่าสมการของ x ยกกำลัง i เท่ากับฐาน m
เออให้มันตีเลย
ตีกูเลย
ถูก
เอาถูกอีก <laughs> โอ้ยสนุกดี
น้ำมา
ปลากินมด
ขนของหนี
น้ำลด
มดกินปลา
ขนของกลับไปเลยกูไม่เล่นกับมึงแล้ว